สีเหลืองนะ เฮ้ย เต่าเต่าเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบปุบฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวไปไปกระดุกกระสวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูนกเล็กกับน้องถูกใจนะคะ จะมาเล่น Jumping Squirrel นะคะ ก็คือกระรอกกระโดดนะจ๊ะ
มันจะสานมือน้องถูกใจหรือเปล่าน้องถูกใจกลัวที่สุดในโลก
งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่านะคะ เอางี้ละกัน ใครทำให้กระรอกกระโดดได้ก่อน คนนั้น จะ ต้องเต้น โอเคไหม โอเค <laughs> มาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ว้าว
ว้าว
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นถาด เขียวๆ
ไม่ใช่ มันคือหมวกที่ใส่ หมวกหรอ
<laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นตอไม้ที่อยู่ของกระรอกนะจ๊ะ
ทำให้กระรอกหนี
จ้า
หรอ
อันนี้ก็เป็นกระรอก ส่วนอันนี้ก็เป็น นี่ค่ะ เหมือนเป็น หัวแครอทหัวผักอะไรเงี้ยค่ะ เอาไว้เสียบตรงนี้ นี่อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ กระรอกเนี่ยค่ะ กระเด้งออกมา นี่นะจ๊ะ
ขอจำหน่อย
อ่ะ นี่กระรอก
มาใส่กันเลย
น่ารักไหม
น่ารัก จุ๊บเอาถาด มาวางนี่หรอ คือมันเป็นต้นไม้อะมันเป็นลูกต้นไม้
เขาไว้วางเฉยๆอ่ะ
มัน
ถูกใจมันไม่สามารถที่จะล็อกได้ ไว้วางเฉยๆ วางไปงั้นแหละ
เป็นเหมือนต้นไม้เลย
ใช่ มันเป็นตอไม้ไงลูก นี่ อ่ะ มา หัดกัน ถูกใจเสียบก่อน
ไม่จับมือหนูหน่อย
ไม่ต้องจับเสียบเองได้ ใครทำให้กระรอกกระโดดออกมาก่อน จัมปิ้งก่อนนะ คนนั้นเต้น โอเคไหม
จับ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 
อ่ะ จะตกใจทำไม เอาถูกใจ <laughs> เอา
จับ
ไม่ งั้นเดี๋ยวแม่จะเสียบให้ดูก่อน นี่
ขอจะเสียข้างล่าง
จะเสียบตรงไหน
ข้างล่าง
โอเค ตรงนี้นะ อ่ะ
เสียบข้างล่าง
แต่ตามแม่สิ ตามแม่ก่อน
ข้างล่าง
เอ้ยยังไม่เดิน ยังไม่เดิน
เอ้ย
อ่ะถูกใจเสียบสิ อ่ะถูกใจเสียบตรงนี้นะ
เย่ของหนูไปแล้ว
อันนี้ของแม่ของแม่ของแม่ตามแม่
ก็นิ่งอยู่นะทำไมกระรอกต้องนิ่งนกกระรอกนะ
เอ้ามันนี่ไงยังไม่โดนไงยังไม่โดน
เสียบข้างล่างถ้าเสียบข้างบนมันจะ ไม่นิ่งเหรอ
ไม่รู้
ไม่อยากเสียบข้างบนหนู
อุ๊ยยังไม่อะไรเลยถูกใจ
ไม่อยากเสียบข้างบนเลยอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
หนูก็เสียบเองสิ
เอาสี แล้วก็หนูจะเอาสีเขียว
กดลงไป จับเดี๋ยวแม่จับมือ อาจจะเอาสีเขียวโอเค กระเด้งจริงๆด้วย <laughs> ว่าจะหลอกซะหน่อยเลย <laughs> โอเคถูกใจทำให้มันเด้งเพราะนั้นถูกใจจะต้องเต้น เต้นเพลงอะไร ถูกใจจะต้องเต้น
เพลง Jingle Bell
Jingle bell jingle bell jingle bell jingle all the way อ๋อซาวิสร้องไม่เป็น Jingle bell jingle bell jingle all the way โอเค
รอบต่อไปรอบต่อไป
ต่อไปนะ เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เย้ ต่อไปแม่คนเดียว
ผัดกันเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็จับใส่เองสิ ว่าทำไมล่ะเอาใส่แล้วตามแม่นะ ชึบตาถูกใจ หาหนูว่าลูก หนูจะเสียบตรงไหนอะลูก
อยากสีกา
อ่ะ
ขอ
ไม่ต้องสีเขียวสิ
หนูอยากสีเหลือง
อ่ะสีเหลืองก็ได้อ่ะ
เอาหนูจะเอาสีเหลืองผสมกับสีเขียว
ได้จ้ะได้ อ่ะต่อไปหนูจะเสียบรูไหนอะลูก
เสียบรูนสีเขียว
สีเขียวตรงไหนนะชี้
ตรงนี้
รูนี้นะถูกใจชี้รูนี้นะคะ มันยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แม่รูนี้นะ
แม่ข้างนี้เอาสี
ต่อไปถูกใจค่ะ
สี ข้างนี้
รูนี้โอเคถูกใจบอกว่าจะเอารูนี้นี่
ไม่ใช่รูนี้รู
รูไหนรูนี้ใช่ไหม
หนูชี้รูนี้
ของถูกใจนะอันเนี้ย เอ้ย เอาไปของแม่ของแม่
ค่ะ
ของแม่รูนี้
ของแม่เสียบรูนี้ของแม่เสียบ
นี่ของแม่ไม่โดนอ่ะต่อไปของหนูหนูจะเอารูไหนอะ
เอารู นี้ ไม่ใช่รูนี้ไม่ใช่รูนี้
รูนี้นะถูกใจบอกรูนี้นะคะ
ไม่ใช่สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เอาสีเขียวอ่ะตรงนี้นะ นี่นะ โอเคนะ เฮ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนต่อไปของแม่ของแม่ของแม่ ของแม่เอารูนี้แล้วกัน ยัง <laughs> ดูสิ ตาถูกใจอ่ะ
รู นี้ เริ่มใช้รูข้างบน
รูข้างบนโอเค จะบอกรูข้างบนนี้นะคะ ถูกใจมันไม่ใช่ระเบิด
เอ้ยยังไม่โดน
ต่อไปของแม่นะ
กลัวสุดๆ
ของแม่เอารูนี้แล้วกัน
แล้วไป
นี่หน้าสุด
เอ้ยไม่โดน
ตาถูกใจตาถูกใจ
เอ้ยเอ้ย
ไม่อันนี้สีส้มของแม่แล้ว
แตะน้องหน่อยสิ
จะเอาไหนจะเอารูไหน
เอารู
ไหนคะลูก่
นี
รูนี้นะ สีอะไรสีเขียวนะ
เอาสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองเหลืองส้มเหลืองส้ม
สีเหลืองนะ
เฮ้ย
เด้งอีกแล้วของถูกใจงั้นถูกใจก็ต้องเต้น
ไม่ใช่เต้นเต้น
เต้นเพลงอะไรดี
เพลงชิงกระเบล
เพลง Jingle Bell อีกแล้วเอาเพลงอื่นได้ไหม
เอาเพลง เอาเพลงจิ้งจ๋อเอาเต่าเต่า
เอานั่นมันเพลงเต่า ตกลงเอาเพลงเต่าใช่ไหมลูก
เต่าเต่า
โอเคเต่าก็ได้ค่ะเต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบปุบมันทำหัวปุบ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  โอเคไหมเก่งมาก
เดี๋ยวรอ
อ้าว ต่อไปแม่เอาตรงนี้นะ โอเคตกใจรูไหนต่อลูก
เอารูนี้
ไหนโอเคโอเคโอเค
นี่ สีเขียว
นี่ถูกใจเลือกรูนี้นะคะ เขียว
แม่ก็เอาสีเขียวแม่ก็เอาสีเขียวข้างล่าง
ได้แต่แม่จะเลือกเองแม่เอาตรงนี้ นี่
ส่วนแม่ก็เอาสีเหลืองแหย่ตรงสีเขียวเหมือน
ตัว ไหนไหนหนูจะเอาตรงไหนอะ
เอาสีเหลืองแหย่ตรงสีเขียวแม่ก็
ได้มา
เอาสีเหลืองแหย่ตรงสีเขียว
นี่นะถูกใจเลือกตัวนี้ใช่ไหม
เอ้ย
ยัง ทำไมแม่ ปึ๊บนี
เอ้ย
หนูอ่ยากให้แม่เด้ง หนูอยากให้แม่เด้งแล้วก็เต้น
แม่ก็ยังไม่ถึงแม่เด้งอ่ะ
กับคนขับ
เอารูไหน
เอาลู ดี
ปึ๊บ ต่อไปตามแม่นะ แม่เอานี้ มาถูกใจ
เดี๋ยวหนูขอใส่หมวกก่อน
มา
นี่ข้อมูลมาแล้ว
มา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 
ไปตรงโน้น
คนใส่หมวกที่หล่อมาก
ถูกใจสายไม้มันจะขาด
มามามานั่งนั่งนั่ง
อย่าเหยียบสายไม้
เอ๊ะ
<laughs> เอา ใส่หมวกเราไม่ต้องกลัวแล้วนะโอเคไหม ใส่หมวกไว้สิ เอาตาถูกใจอ่ะ
เอารูนี้
ดูไหนลูก โอเคมา
ต้องเปิดตาปะ
อันไหนอันไหนอันไหนชี้ใหม่ชี้ใหม่ลูก โอเคค่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยยัง ตามแม่นะตามแม่ตามแม่ตามแม่
เขียว เขียวเขียวเขียว
ถูกใจ
เขียวเขียวเขียว
ดูไหนเลือกก่อน
เขียว เอารูไหนก็ได้ค่ะ
ไม่ตาหนูสิ หนูเลือกสิ
เอารูนี้
โอเค
เฮ้ย ต้นไม้
ยัง ตามแม่ตามแม่ตามแม่ ยังอ้าวตาถูกใจลูกตาถูกใจ
เอ้ ย เจ้าใจ รูนี้
โอเค
แล้วก็สีเขียว
เสียบเองได้ไหม
ไม่เสียเองหนูกลัว มา
เรียบร้อยตาแม่ แม่เดี๋ยวตรงนี้นะ เอ้ย <laughs> ยัง ตาถูกใจลูก
เอาดูนี้
โอเค โอ้ยถูกใจเด้งอีกแล้ว
ถูกใจได้อีกแล้วต้องเต้นอีกแล้วลูก
เต้นเพลงอะไรดี
เพลง เดิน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 นั่นเดิน
นะเพลงอะไร
เอา เพลงกระต่าย
อ่ะ ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยมีหางเดียวสองหูยาวหายไปกระดุกกระดิก กระโดดสี่ขา ทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนของฉันนั่นคือเธอ เก่งมากไหนไหนกระต่ายทำท่ากระต่าย Rabbit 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 ทำไมข้างนี้มี หูนี้มีอันเดียว
ก็หูมันข้างนี้เล็บบีบตายไปแล้ว
เอาเหรอ ว้าวน่าสงสารจังเลย กระต่ายกระต่าย jumping jumping
ดัง
jumping jumping jumping
ดัง ดัง
jump
โอ้
โอเค อันนี้พอละ
โหเอาอีกหน่อยน้อง
อ่ะ พอแล้วลูกโอเค
โอ้พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ได้ไหม
ได้ได้ โอเค โอเคค่ะ
เอาออกก่อนเอา
วันนี้ครูนกเล็ก
ออกก่อน
ยัง
นี่มันเอาออกให้ด้วย
เสียบไว้ก็ได้ลูกเสียบไว้
มันเอาออกได้ด้วยนะคะ นี่มันเอาออกได้ด้วย
จ้าเดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวลาก่อน วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามเจนนะคะกดไลค์กดไลค์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
พรุ่งนี้น้องหัวใจหายเสียงแหบมากน้องหัวใจเสียงแหบว่ะ
<laughs> แม่สีเสียงแหบ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย